ครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราจะพูดคุยกัน ในเรื่องของภาพภาพนี้ เพื่อที่จะใช้เป็นสื่อสนับสนุน การเรียนรู้นะครับ ผมมีหลักสูตรฝึกอบรม ให้กับผู้บริหารให้กับผู้นำในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตนเอง วันนี้ก็เลยถือโอกาสเอาคลิปนี้มาเล่าให้ฟังด้วยนะครับ เรื่องที่เป็นภาพนี้ที่กำลังจะคุยกับทุกท่านนะครับ ผม กำลังจะคุยกับท่านในเรื่องของ เรียกว่าหินก้อนใหญ่ครับ ภาษาอังกฤษครับ เรากำลังจะคุยกันเรื่องหินก้อนใหญ่ Big Rock เวลาเราจะ คิดเรื่องการเปลี่ยนแปลง หรือ คิดเรื่องของชีวิต แนวคิดเรื่องหินก้อนใหญ่ก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจ คำว่าหินก้อนใหญ่ โดยการทำให้ดูเลยก็คือ เมื่อ เรามีถังอยู่ใบหนึ่ง ในถังใบนี้ เรามี สิ่งที่จะใส่เข้าไป อยู่สองแบบ ครับ แบบที่หนึ่ง คือหินก้อนใหญ่ๆ อันที่สองคือกรวด ในสองส่วนนี้ ถ้าเราจะต้องเติมเข้าไปในถังใบนี้ หลายท่านคงเคยเจอประสบการณ์ชีวิตนะครับ ในการที่ทำบางอย่าง เช่นจัดกระเป๋าเดินทาง ใส่ของเล็กของน้อยลงไปได้หมดละแต่ว่า อุปกรณ์ชิ้นใหญ่ๆที่จะ ใส่เข้าไปด้วยในการเดินทาง กับไม่สามารถที่จะใส่เข้าในกระเป๋าเดินทางได้หมด เรื่องของ Big Rock ผมนำมาจากหนังสือ นำมาเล่าให้ฟังนะครับ จากหนังสือ ของท่านอาจารย์ดร.สตีเวน โควีนะครับ เรื่องสำคัญกว่าทำก่อน First Thing First เรื่องนี้นะครับ หลักการสำคัญก็คือว่า เราเข้าใจแล้วว่าการใส่ของชิ้นใหญ่ลงไป ก่อน มันจะใส่ได้หมด แล้วค่อยเติม กรวดชิ้นเล็กลงไป แบบนี้ได้ แต่ถ้าเราใส่กรวดเล็กๆลงไป หินก้อนใหญ่จะใส่ได้ไม่หมด คำถามคือ อะไรคือหินก้อนใหญ่ ในชีวิตของเรา แม้เราจะเข้าใจแล้วก็ใส่หินก้อนใหญ่แล้วก็ตาม มันก็ยังมีหินก้อนใหญ่บางก้อนที่ใส่ไม่ได้ด้วย นั่นแปลว่าเราต้อง ตอบให้ได้ว่า มีอะไรบ้าง แล้วก็ต้องตัดสินใจครับ ต้องตัดสินใจว่า จะใส่หิน ก้อนไหน หินอะไรลงไปก่อน นี่คือโจทย์ที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้น ขั้นที่1เรา มาวิเคราะห์กัน หินก้อนที่ควรจะใส่คือหินที่สำคัญกว่าใส่เข้าไปก่อน เรื่อง ครอบครัว เรื่องของครอบครัว สำคัญแน่ มีครอบครัวที่อบอุ่นก็ต้องมีงาน ที่มั่นคง งานมั่นคงในที่นี้หมายถึงว่างานที่เราสามารถที่จะออกแบบ ให้ตัวเองมีงานทำได้ต่อไป บางท่านก็บอกว่ามีครอบครัวมีงาน ก็ต้องมี สังคมที่ อยู่แล้วสุขนะครับ แล้วก็มีเงินที่พอใช้จ่ายนะครับ มันนี่ เรื่องใหญ่ๆบางเรื่องเช่น ได้เรียนรู้ เพราะว่าชีวิตจะต้องมีการเรียนรู้อยู่ตลอด ครับ และที่ขาดไม่ได้คือเรื่องสุขภาพ ใส่ได้ทั้งหมด6ก้อน มันยังมีเรื่องอื่นอีกในนี้ครับ บางท่านทำงานประจำแล้วมีธุรกิจครับ อยากจะเพิ่มธุรกิจเข้ามา อีก แต่พอดีเราใส่กรวดลงไปแล้วครับ เราใส่กรวดลงไปจำนวนมาก กรวดที่เราใส่เข้าไปในนี้ เราใส่ก้อนกรวดลงไปจำนวนมาก โจทย์ของเราคือ เราก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า ถ้าอยากใส่สิ่งใหม่ ก็ต้องเอาสิ่งเก่าออก ท่านก็ต้องดึงกรวดออกครับ ดึงออก กรวดที่ว่านี้ยกตัวอย่างเช่น การเสียเวลาในการไป พูดถึงคนนั้นคนนี้นะครับ หรือ การเล่นโซเชียลที่ไม่ได้เพิ่มมูลค่า ให้กับหินก้อนใหญ่ ก็ต้องดึงออกเพื่อที่จะใส่ก้อนใหม่เข้าไปใหญ่ๆตรงนี้ได้ โจทย์ก็มีประมาณนี้ เมื่อเข้าใจเรื่อง หินก้อนใหญ่ที่ ท่านอาจารย์ ดร.สตีเฟน โควีแนะนำไว้ เราจะทำอะไรจากนี้ไป เราก็จะเป็นคนที่ คิดคำว่าหินก้อนใหญ่ เราจะลงทุน เราก็จะตั้งคำถามว่าอะไรคือหินก้อนใหญ่ เราใส่หินก้อนใหญ่ลงไป ให้กับถัง ถังใบนี้ก็เปรียบ ดังชีวิต ถังชีวิต หินก็เป็นแต่ละด้านของชีวิต กรวดก็คือกิจกรรมที่เราจะทำ มันแต่ละช่วงเวลาหินก้อนใหญ่อาจจะสลับก้อนเข้าออก แต่ก้อนที่ต้องใส่ไว้ตลอดเวลามีอะไรบ้าง อันนี้คือโจทย์คำถามนะครับ บางท่าน พลาดไม่ได้เรื่องสุขภาพจะต้องใส่ไว้ตลอด เรื่องเงินต้องไม่ผิดพลาด ครับ เรื่องของการเรียนรู้ต้องมีอยู่ตลอด นั้นใน แต่ละช่วงหินก้อนใหญ่ก็เปลี่ยนไป เมื่อเราเข้าใจเรื่องนี้ เราจะเป็นคนที่ ให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญ สำคัญกว่าทำก่อน เป็นไปตามคำพูดที่เรียกว่า first thing first ส่วนนี้นะครับ first thing first และเรื่องที่กำลังคุยนี้คือเรื่อง big rock กล่าวโดยสรุป เมื่อเรามีถังชีวิตอยู่ หลักการคือใส่เรื่องใหญ่เข้าไปก่อน ค่อยเติมสิ่งเล็กน้อยๆเข้าไป อันที่สอง ต้องตัดสินใจให้ดีว่าจะใส่อะไรเข้าไป ในถังของชีวิตใบนี้ เพราะสุดท้ายมันใส่เรื่องใหญ่ เรามีเรื่องใหญ่ในชีวิตไม่ต่ำกว่า 4-5 เรื่องอยู่แล้วครับ งานชีวิตส่วนตัวครอบครัวสังคมการเงินสุขภาพ การเรียนรู้ความฝัน ความปรารถนาจิตวิญญาณเต็มไปหมด เราต้องเลือกตัดสินใจ และทุกครั้งที่เลือกลำดับต่อมาสรุปลำดับต่อมาก็คือว่าทุกครั้งที่เลือก ใส่บางอย่างก็ต้องยอมที่จะดึงบางอย่างออก เพราะถังใบนี้มันก็จะเติมเต็ม ด้วยกรวดด้วยสิ่งที่เล็กๆน้อยๆก็ต้องดึงสิ่งนั้นออกแปลว่าตัดออก ก่อนจะใส่สิ่งใหม่ หรือดึงก้อนใหญ่บางก้อนถอยออกมาใส่ก้อนใหญ่บางก้อนกลับคืนเข้าไป แล้วก็ถอยจากถังใบนี้มามองภาพรวมว่า ถังใบนี้เป็นถังที่เข้าท่าไหม ได้ใส่สิ่งที่ควรจะใส่เข้าไปจริงหรือไม่ ครับ นี่คือแนวคิดที่นำมาฝากแล้วก็ เป็นการอธิบายอีกครั้งนะครับ เรื่องหินก้อนใหญ่ให้ฟัง เพื่อนำไปใช้ควบคุมใช้กับ ระดับบุคคลได้ ครอบครัว ชุมชนสังคมองค์กร ถ้ามองระดับประเทศก็คือ เรื่องสำคัญของประเทศที่เป็นหินก้อนใหญ่ก็มีเรื่องการเมือง สังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม ครับ ประชาชน ก็ต้องใส่เข้าไปก่อน ก่อนจะไปทำเรื่องเล็กๆน้อยๆ ในฐานะสื่อมวลชน สื่อมวลชนทั้งหลายก็ต้อง เสนอข่าวที่มีหินก้อนใหญ่ใส่เข้าไปให้กับสังคมโดยเฉพาะเรื่องการเรียนรู้ของคนในสังคม อย่าไปใส่แต่กรวดเล็กๆน้อยๆอย่าไปแชร์แต่ กรวดเล็กกรวดน้อยใส่เข้าไปมันไม่ได้ใส่เรื่องใหญ่ให้คนในสังคมการรับรู้การเรียนรู้การพัฒนาเพื่อเป็นบุคคลแห่งอนาคตต่อไป ครับพูดเรื่องนี้ก็ฝากท่านเอาไปปฏิบัตินะครับลองไป วาดถังของตัวเอง ครับหลังจากนั้นก็ วาดรูปกรวดวาดขออภัยครับ วาด ภาพที่เป็นหิน Big Rock แล้วก็เติมหินกรวดเล็กๆเข้าไปอันนี้คือภาคปฏิบัติตอนท้ายที่อยากจะฝากไว้ หลังจากนั้นก็เขียนชื่อหินก้อนใหญ่ เช่นถ้าตรงนี้คือเรื่องของเงิน ถ้าตรงนี้คือเรื่องของครอบครัว ถ้าตรงนี้คือเรื่องของงาน เรื่องของสังคม เรื่องส่วนตัว ครับเรื่องสุขภาพ ก็เป็นถังชีวิตของท่าน จะตัดอะไรออกจะดึงอะไรออกถังใบนี้ ก็ตัดสินใจขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเรื่องราวของ Big Rocks กับผม Prachasan Saenpakeee เพื่อ เพิ่มเติมเสริมการเรียนรู้และทำให้การ ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตนเอง มีอีกหนึ่งเครื่องมือเพื่อใช้ต่อไป รักทุกท่านนะครับแล้วพบกันในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ